มาค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ มาต่อเลย หวยแม่ <coughs> สว่าง หวยล็อกบ้านโคก หวยล็อกบ้านโคกล็อกที่ 2 เนาะค่ะเนาะ มาต่อได้เลยค่ะ หวยล็อกบ้านโคก โอ้ มนอุ้ยปุ้ยจังเนาะ เขียนอ่านออกบ่เนาะ เขียนใหม่เนาะค่ะเนาะ เขียนใหม่ดีกว่า ล็อกบ้านโคกล็อก 2 เว้าบ่พูดพร่ำทำเพลง เอาไปเบิ่งที่ชุดเก่าเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็สิเฮ็ดคือเก่า ของแม่สว่าง หวยล็อกบ้านโคกล็อกที่ 1 ล็อกที่ 2 กันเนาะค่ะเนาะ เอารวมมิตรเลยมื้อนี้ เอาคือเก่าเลย เอาเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Jedaeng ด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะ หาข้อมูลเก่าเกินนะคะ สั่งซื้อครีมเข้ากลุ่มก็คือได้คือเก่าเด้อค่ะ เข้ากลุ่มได้เหมือนเดิมนะคะ หวยอันเซียนหนองคายก็มาแล้ว เดี๋ยว Jedaeng หาจักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เบื่อคำเก่าๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่พอเบิดปีอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาเข้าไปเบิ่งนำกันค่ะ ว่ารอบก่อนมาตัวไหนนะคะ วิเคราะห์ไปนำกัน นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ล็อกก่อนเนาะ นี่งวดก่อน อันนี้หวยแม่สว่าง หวยแม่สว่าง อันนี้ชุดสรุปเนาะ หรือชุดอันใดบุ เพิ่นใส่ 84 เพิ่นนั่งเบิ่งแล้ว เพิ่นก็มีแต่ 83 83 เพิ่นก็เลยมาให้ 83 ถ้าผู้ใดสรุปก็คงสิเห็นเนาะค่ะ อันนี้หวยบ้านโคกล็อกที่ 2 อันนี้ล็อกที่ 1 ล็อกที่ 1 สิหลายกว่าล็อกที่ 2 นะคะ ล็อกที่ 2 มีหกตัว รอบนั้นมี 6 7 8 ของแม่สว่างนี่มีเก้า มีเก้าตัวนะคะเนาะ ซึ่งก็ถูกทั้งสามล็อกเลยเนาะค่ะ ล็อกที่ 1 ล็อกที่ 2 ล็อกที่ 3 งวดนี้มาเบิ่งกันค่ะ ว่าสิมีตัวใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาตัวใดแล้วมาวิเคราะห์ใส่กัน แคปหน้าจอล็อกที่ 1 ล็อกที่ 2 ล็อกที่ 3 หรือบ่จำเป็นเนาะ ไม่จำเป็น มาเอาล็อกที่นั้นกันได้เลยค่ะ มาวิเคราะห์นำกัน งวดก่อน Jedaeng ก็วิเคราะห์แล้ว ตัวใดที่มันตรงกันแม่นบ่ มี 83 38 แล้วก็มีตรงนี้เห็นบ่ที่ตรงกันนะ มางวดนี้ตัวใดสิตรงกันบัดนี้ เดี๋ยว Jedaeng เขียนให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สั่งซื้อครีมได้เด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้ชุดสบู่สีขาวนะคะ ดีคนละอย่าง หน้านุ่ม หน้าผิวเป็นเด็ก ผิวอุ้มน้ำเนาะค่ะ ทาแป้งทาครีมนี่ก็ง่าย อันนี้สบู่ลดฝ้าจุดด่างดำ แต่เนื้อครีมมันเดียวกัน ไนท์ครีม เดย์ครีม เดย์ครีมใช้ได้ 2 เดือนนะคะ แต่เดย์ครีมได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือไม่ถึงเดือน มันจะหมดก่อนเนาะค่ะเนาะ ชุดละ 1,300 บาท สบู่ก้อนละ 100 หกก้อน ห้าก้อน เฮาให้ก้อนละ 100 ไม่คิดค่าส่ง สินค้าเจ๊แดงไม่มีค่าส่ง รวมแล้วนะ กำไรน้อยเนาะค่ะ ตัวนี้ก็ 550 บาท ไม่คิดค่าส่ง ลดบวมของเก่า แก้ปวดกระดูกเนาะค่ะ ตัวนี้ไม่ขาย <laughs> กาแฟเข้ากลุ่มได้กาแฟค่ะ ผู้ใดซื้อกาแฟได้เข้ากลุ่ม 399 บาท ผู้ใดสั่งกับซื้อกาแฟได้เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ หรือเข้ากลุ่มจะได้กาแฟเนาะค่ะเนาะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอ แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ แล้วก็คือนี่คือหวยบ้านโคกค่ะ หวยบ้านโคกนะคะ ดูชัดๆ หวยบ้านโคก หวยบ้านโคกล็อก 1 หวยบ้านโคกล็อก 2 นะคะเนาะ ล็อก 1 มีตัวไหนบ้าง มี 15 16 18 19 101 แล้วก็ 21 นะ 31 ล็อก 2 บ่ตรงกันค่ะท่านผู้ชม บ่ตรงกันเลยค่ะ 52 อ้าว ไหนบ่ตรงกันเลย มักไผมักมันค่ะท่านผู้ชมนะ ถ้าพูดถึงเรื่องงามนี่ ถ้ามันโด่งดัง ดังกว่าหมู่นี่ มันมีตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้เจ๊แดงมักอยู่ สองตัวนี้เนาะ นี่สามตัวนี้ ที่มันตรงกันเหรอ 26 บ่มี มี 21 21 ตรงกันค่ะ 21 ตรงกัน ตัวใด 71 บ่ตรง 76 47 บ่ตรง 26 77 70 บ่ตรง 70 เพิ่นให้มาสำรองซื่อๆ ดอกค่ะ นี่เป็นตัวเด่น ตัวสำรอง 70 อันนี้บ่มี 70 อันนี้บ่มี แต่ว่ามันตรงกับเลขล็อกบ่ฮึ 19 16 12 18 โอ้ ตรงกันหลายค่ะ เลขล็อกที่ 1 น่ะ ซึ่งล็อกที่ 1 งวดก่อนก็ได้ตัวนี้ไงคะ ได้ 3 นะ 30 38 3 6 3 3 มีแต่ 3 ทั้งนั้นเลยค่ะ 3 หมดเลยนะ สังเกต 3 หมด ตัวนี้ 1 เบิดค่ะ 1 1 1 1 อุ้ย ติด 1 หมด ติด 1 หมดค่ะท่านผู้ชม ติด 1 เบิด โอ้ มันออกตัวกลับก็ได้นะคะ ตัวนี้มันยังออกตัวกลับเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นยังออกตัวกลับเลยค่ะ นี่ นี่ยังออกตัวกลับ สังเกตว่ามีแต่ 3 เจ้แดงก็เพิ่งจะสังเกตเนาะ 30 38 63 31 43 93 งวดนี้มา 1 ค่ะ 1 1 น่าจะมาแรงนะตอนนี้เนาะ หลังจาก 27 มาล็อก เขาเจ้าปล่อยขายแล้ว ได้ยินว่าในเว็บปล่อยขายแล้ว ปล่อยขายก็บ่ต้องซื้อค่ะ แสดงว่ามันบ่มาแล้วเนาะค่ะ ก็แต่ว่าก็บ่แน่คือกันล่ะว่าเนาะ 15 16 เออ 16 16 น่าลุ้นที่มันออกอยู่หม่อง 38 เนาะค่ะ มันออกอยู่หม่อง 38 เนาะ 83 61 น่าลุ้น 1 เนี่ยมาแน่นอนค่ะ ทีนี้ก็ 83 ตัวนี้ตรงๆ มันไม่มาแล้วสิคะ ตัวนี้มาแรง 8 นะคะ สังเกตว่ามาแรง 8 ตัวนี้มาแรงอะไร มาแรง 5 โอ้ 15 บ่มีค่ะ เอา จ้า เข้ามาเลย ตัวนี้มา 1 ตัวนี้รู้สึกว่าจะมา 5 มาแรง 5
ดีใจแม่ทำงานอยู่บ่
เจ้าทำงานอยู่ มีอะไรคะ
ว่าจะมาถาม
อันนี้แม่สว่าง
แม่จ้ะ
กำลังเว้าหวยแม่บ้านโคกกับแม่สว่างอยู่
อ๋อจ้ะ
ที่มันตรงกันนะ
อ๋อ เลขแม่ยังคำนวณว่าเจ้าใดมาตรงกันบ่นี่
แม่น งวดก่อนนี่นะ นี่นะ
จ้ะ
นี่นะ เพิ่นมา เอาจับใกล้ๆ ให้เพิ่นเห็น
จ้ะ
มันมา อันนี้หวยล็อกบ้านโคกล็อกหนึ่งมันมา 38 สังเกตว่ามีแต่ 33 33 เลยนี่ 30 38 3 เนี่ย บัดนี้มาล็อกบ้านโคกตัวนี้ เพิ่นก็ให้ 83 สังเกตว่ามีแต่ 8 กับ 8 อันนี้มีแต่ 3 กับ 3 มันออก 83 อันของแม่สว่างกับ 8 นี่ก็ 83 83 เห็นบ่
จ้ะ
งวดนี้บัดนี้ นี่ งวดนี้ สังเกตว่าแต่ว่าเพิ่นมาล็อกที่สองนี่มา 5 เนาะ
จ้ะ
ล็อกนี่มา 1 หลาย มีแต่ 1 ทั้งนั้นเลย แม่ก็เลยว่า 1 จับ 1 จับ 5 แต่ว่ามา 9 เสริม มา 9 กับ 7 มาเสริมตัวนี้ บัดนี้ล็อกนี่มันมาตรงกันนี่ 1 1 2 1 นี่
21
ของแม่สว่าง ของแม่สว่างบ่เคยผิดจักเทื่อ โดนแล้วเด้
บ่
บ่เคยผิด บ่เคยผิดจักเทื่อ หวยล็อกใหญ่ที่นี่ยังหลุดเด้
จ้ะ
หวยล็อกใหญ่ อันล็อก 14 ตัวนี่แม่จะให้เบิ่ง เดี๋ยวมางวดก่อนนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ยังมีหลุดเด้
จ้ะ
หวยล็อก งวดนี้มันเข้าตัวกลับเนาะ ว่าหัน 38 เนาะ นี่
แม่นจ้ะ
38 มันงวด 14 นั่น มันเข้า 14 เข้า
จ้ะ
14
ตรงติ
อยู่หม่องใดเนาะเนาะ นั่นเข้าหวยอาจารย์ดี แม่ก็เลยมัก แม่ก็เลยถืกหลายซื่อดอก งวดนี้นั่น
แม่มักตัวใดงวดนี้
งวดนี้บ่เข้าหวยอาจารย์ดีเด้ บ่เข้าหวยอาจารย์ดีเลย มันก็เลยอยู่เฉยๆ อยู่เลยงวดนี้
บ่มักปานใด
แม่น บ่มักปานใด แต่หวยนี่บ่เคยหลุดจักเทื่อน่าซื้อ แม่ก็ซื้อไว้แล้ว
แม่สว่างนี่บ่
แม่น แม่ซื้อไว้แล้ว
นี่ค่ะ
ก็บ่ซื้อหนักดอก
หวยตัวนี้แม่ว่าของแม่สว่าง บ่เคยหลุดจักเทื่อ บัดนี้แม่ว่า เพิ่นเน้นให้ 21 บัดนี้นะ
แม่น บ่เน้น แม่เน้นเองที่มันตรงกัน
อ๋อ แม่เน้นที่ว่ามันตรงกัน
ที่ตรงกัน ตรงกันกับหวยล็อก
แม่วงกลมเองที่ว่ามันมาตรงกันแม่นบ่ มาตรงกัน 29 เนาะ 21
แม่น มันมาตรงกัน บัดนี้มาตรงกันกับหวยล็อกนำเด้บัดนี้ หวยล็อกใช่ละ นี่ นี่มาตรงกันกับหวยล็อกซั่นนี่ นี่
อันนี้หวยล็อกใหญ่เนี่ย
หวยล็อกใหญ่นี่ นี่ มาตรงกันนี่ 21 น่ะ
จ้ะ
เออ หวยตัวนี้มีออกกลับได้
อันนี้จะเป็น 12 เนาะ
แม่น นี่ 71 ก็ 71 ก็ตรงกันอยู่
จ้ะ
ตรงกันกับล็อกใหญ่อยู่
71
แต่ว่ามี 26 47 บ่มี 26 บ่มี มี 77 7 ถ้าบ่นั่นก็เป็น 77 ถ้าหวยตองนะ
จ้ะ
เอาตัวนี้ละ 21 นี่
21 นี่เนาะ
21 ตัวรองก็ 16
เพราะว่าอันมื้อบวงสรวง มื้อแม่ไปรำแก้บนก็ได้
โอ้ โอ้ แม่น แม่น
012
012 แม่น แม่บ่ทันซื้อเลยดิน่ะ
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ซื้อ
โอ้ย เว้าแล้วก็สิซื้อก็ลืมเด้อน่ะ เอาท่านผู้ชมรวยๆ ถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ